ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่ตื่นเช้า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการตื่นสาย อาจจะต้องข้ามวิดีโอนี้ไปค่ะ แต่ถ้าหากคุณอยากรู้ว่าตื่นเช้าดียังไงบ้าง ต้องฟังใน EP นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต มาต่อกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการตื่นเช้าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ติดว่าปัญหาคือมันลืมตาไม่ขึ้น ไม่อยากลุกออกจากที่นอน หรือว่าตื่นแล้วรู้สึกไม่สดชื่น ไม่กระปี้กระเป๋า วิดีโอนี้เหมาะกับคุณค่ะ ฟังจบคุณจะตื่นเช้าได้และสดชื่นทั้งวันอีกด้วย ก่อนอื่นนะคะ ลองมาฟังประโยชน์ที่ได้จากการตื่นเช้าสักเล็กน้อย การตื่นเช้านะคะ มีประโยชน์หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นมีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆในตอนเช้า เช่น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย กินอาหารเช้าดีๆ แล้วก็ยังช่วยให้สมองนะคะ ปลอดโปร่ง คิดงานได้ดีขึ้น ยิ่งถ้าตื่นเช้าแล้วได้เห็นบรรยากาศเงียบๆ สงบๆ มันทำให้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสุขและความสดใสค่ะ ปัญหาที่ทำให้หลายๆคนตื่นเช้าไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ปัญหาหลักๆก็คือเพราะว่านอนดึก บางคนติดซีรีส์ เล่นมือถือเพลิน ไม่ทันรู้ตัวดูอีกทีก็ดึกแล้ว หรือบางทีก็เครียดจากงานจนสมองนะคะ ไม่ยอมปิดการทำงาน อีกอย่างก็คือถ้าตื่นมาแล้วไม่มีเป้าหมายว่าจะต้องทำอะไรในตอนเช้า ก็ทำให้ไม่ค่อยมีแรงจูงใจที่จะตื่นหรือยิ่งถ้าที่นอนสบายๆด้วยนะคะ ยิ่งยากเลยค่ะที่จะตื่น อีกปัญหาก็คือร่างกายค่ะ ปรับตัวไม่ทัน บางคนก็พยายามตื่นเช้าแค่วันเดียว แต่ไม่ได้ค่อยๆปรับเวลาเข้านอน หรือว่าทำให้ร่างกายเนี่ยยังไม่ชิน พอตื่นมาก็จะรู้สึกเพลียง่วงเหงาหาวนอนทั้งวัน อีกอย่างก็คือการที่นอนหลับไม่สนิท อาจเกิดจากแสงไฟ เสียงรบกวน หรือว่าความเครียดสะสมค่ะ เลยทำให้คุณภาพการนอนเนี่ยไม่ดี ตื่นเช้ามาก็เลยไม่สดชื่นเท่าที่ควร หรือหากใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ทำให้ตื่นเช้าได้ ตื่นเช้าไม่ได้ค่ะ อย่างเช่นโรคนอนไม่หลับ หรือว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอ พอตื่นเช้าก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย บางทีหรือว่าใครที่ดื่มคาเฟอีน ดื่มกาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มที่มีสารกระตุ้นตอนดึกๆ ก็ทำให้หลับยากเข้าไปอีก อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆก็คือบางคนค่ะติดการกดปุ่มเลื่อนปลุกนาฬิกาเรื่อยๆ พอทำเข้าบ่อยๆนะคะ ก็ยิ่งทำให้คุณเนี่ยลุกออกจากเตียงยากขึ้นไปอีก นี่ก็เป็นปัญหาหลักๆของคนส่วนใหญ่ที่ตื่นเช้าไม่ได้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเรานะคะรู้ปัญหาหลักของตัวเองว่าทำไมเราถึงตื่นเช้าไม่ได้ แล้วเราไปแก้ที่ตรงจุดนั้นก็จะทำให้เราตื่นเช้าได้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้มีเทคนิคและวิธีการที่จะทำให้คุณตื่นเช้าได้ค่ะ ข้อที่1ค่ะ ปรับเวลาเข้านอนให้นอนเร็วขึ้นสัก 15-30 นาที จากเวลาปกติที่เราเนี่ยเคยเข้านอน เพื่อให้ร่างกายนะคะค่อยๆปรับตัว พยายามนอนและตื่นในเวลาเดียวกันให้ได้ทุกวันจะดีมากๆค่ะ ข้อที่2 ตั้งเวลาปลุกเวลาเดิม ก็เชื่อมโยงกับข้อที่1ค่ะ ก็คือต้องตื่นเวลาเดิมทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือว่าวันหยุดก็ควรที่จะตื่นเวลาเดิมที่เคยตื่นนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราทำงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ติดติดขัดขัด ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดไม่อยากลุกออกจากที่นอน ก็ขอให้ลุกเถอะค่ะ ข้อที่3 งดใช้มือถือก่อนนอนเราจะต้องหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าจากหน้าจอค่ะ เพราะมันทำให้สมองของเราตื่นตัว ทำให้เราหลับยาก ข้อที่4 เตรียมตัวล่วงหน้า อย่างเช่นเตรียมเสื้อผ้าที่จะใส่วันพรุ่งนี้ ตั้งแต่คืนนี้ค่ะ ตอนเช้าจะได้ไม่วุ่นวาย หรือว่าเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ไว้ล่วงหน้าเลย จะได้ไม่ลืม สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อเรามีเป้าหมายในการลุกออกจากที่นอน มันก็จะทำให้เราอยากลุกออกจากเตียงไปทำตามเป้าหมายของเราอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ไกลๆค่ะ ก็คือวางนาฬิกาปลุกให้ไกลจากเตียงจากที่นอน จากตัวคุณ คุณนะคะจะได้ลุกไปปิดเสียงเอง มันจะทำให้เรารู้สึกว่าบังคับให้เราเนี่ยค่ะ ต้องลุกไปปิด นี่ก็เป็นเทคนิคอีกวิธีหนึ่งที่ไอเดียเองก็ใช้เหมือนกันค่ะ ก็คือวางนาฬิกาปลุกไว้ไกลๆเลย มันทำให้ตื่นได้จริงๆค่ะ ข้อที่ 6 ล้างหน้าดื่มน้ำเปล่าทันที การล้างหน้าหรือว่าล้างตาหลังตื่นทันทีนะคะ แล้วตามด้วยการดื่มน้ำเปล่าเนี่ย เพื่อกระตุ้นร่างกายให้สดชื่นและตื่นตัว เพราะตอนที่เรานอนหลับร่างกายเราสูญเสียน้ำ เพราะฉะนั้นตอนเช้าเราต้องเติมน้ำให้กับร่างกายของเราค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังอยากตื่นเช้าให้ง่ายขึ้น ก็ลองทำตามเทคนิคเหล่านี้กันดูนะคะ คุณผู้ฟังคิดว่าการตื่นเช้ามีผลต่อความสำเร็จในชีวิตของเราหรือไม่คะ ไอเดียคิดว่าการตื่นเช้าอาจมีผลต่อความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าการตื่นเช้าช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นในการจัดการทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การทำงานที่ต้องใช้สมาธิ หรือว่าการดูแลสุขภาพร่างกาย เช่นการออกกำลังกาย การกินอาหารเช้าดีๆที่มีประโยชน์ นอกจากนี้นะคะ การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบและไม่รีบร้อน จะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกพร้อมมากขึ้นสำหรับความท้าทาย ความยากลำบากในแต่ละวันค่ะ หลายคนนะคะที่ประสบความสำเร็จก็มักจะตื่นเช้า เพราะพวกเขารู้สึกว่ามีเวลาทำสิ่งสำคัญก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มวุ่นวาย หรือบางคนนะคะก็รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยตื่นมาทำสิ่งที่สำคัญในเวลาที่คนอื่นๆกำลังนอนหลับอยู่ ทำให้พวกเขาค่ะเดินนำหน้าคนอื่นไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการตื่นเช้าเป็นปัจจัยเดียวที่นำไปสู่ความสำเร็จ มันขึ้นอยู่กับการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง